แล้ววันนี้อยู่กับผมสกายซาต้าเมส้ม ถ้าไม่ว่าอะไรฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้เรามาเดินตามรอยคลิปที่ดังที่สุดของช่องเราอย่างเช่นการเดินเกมของซาต้าใน rank Supreme อันนี้ก็เป็นซาต้าในห้อง rank Supreme นะครับ โดยที่ผมจะใส่เอฟเฟกต์ในเกมนี้ให้ได้น้อยที่สุดทั้งหมดนี้ก็เพื่ออรรถรสของผู้ชมนะครับ แน่นอนครับว่าคลิปนี้นะครับจะเน้นไปที่เนื้อหาและความรู้มากกว่าความมันและความสนุกอ้อแล้วก็ถ้าหากท่านใดที่ต้องการรับชมความมันและความสนุกแบบจัดจ้าน ไปรับชมได้ที่คลิปอื่นๆได้เลยนะครับ เพราะว่าช่องเราก็มีลงเช่นกัน อย่างแรกครับเทคนิคการอัพ skill ต้นเกมมานะครับผมแนะนำให้อัพ skill 2 มากกว่านะครับเพราะว่ามันใช้ได้ถึง 2 ครั้งกันเลยทีเดียว ต่างจาก skill 1ที่ใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียว แล้ว damage ก็น้อยกว่า skill 2 ด้วยนะครับคือเอาตรงๆถ้ามันโดน2ก๊อกอะมันจะดีกว่านี้นะคือมันแรงกว่า skill 2ก็จริงอะแต่มันกะยากเพราะ skill 1เนี่ยมันมี damage 2ครั้งก็คือตอนที่ปล่อยไปแล้วก็ตอนที่ระเบิดในช็อตสุดท้ายซึ่งในตอนระเบิดในช็อตสุดท้ายเนี่ยมันก็แรงมากๆนะครับ แบบนี้เลยก็คือถ้าโดนปลายๆล้อเลี้ยวก็หายได้อยู่เหมือนกันอ่ะ2-1เต็มๆบวกตีธรรมดาติด passive สีเหลืองเข้าไปก็คือมีครึ่งหลอดได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านต้นเกม และเกมนี้เนี่ยเราชนกับลอเรียวมาลอดและเพต้าซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าเขาจะเอาเพต้ากับลอเรียวมาซ้อนกันทำไมอ่ะคือมันตำแหน่ง mage ซ้ำกันนะโอเคครับก็พูดถึง macro ก่อนเวล4กันบ้างซึ่งนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับซาต้าเลยนะครับส่วนที่เหลือจะเดินมั่วยังไงก็แล้วแต่คุณเลยอ่ะคือตรงๆผมก็เน้นหาเงินให้ได้อันดับ1อะนะคือถ้าเงิน1ทั้งฝั่งศัตรูแล้วก็ฝั่งเราจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคือซาต้าเนี่ยสำหรับผมนะผมไม่เคยเงินต่ำกว่าป่าเลยก็ว่าได้ถ้าแบบส่วนใหญ่อะนะโอเคซึ่งเทคนิคการเดินนั่นก็คือคุณต้องพยายามเคลียร์ creep กลางนะครับใน wave แรกจากนั้นก็ตีปู ถ้าตีไม่ได้ก็หา tag creep เล็ก offlane หรือว่า carry นะครับและจากนั้นคุณมาเคลียร์ creep กลางพร้อมกับป่านะครับในตอนที่ป่าเวล2ถึง3นะครับทำให้เราได้เวล3ไปด้วยจากนั้นก็ไป tag creep ป่า2ถึง3ตัวพอ tag เสร็จปุ๊บนะครับก็ขึ้นมา tag creep กลางเหมือนเดิมคุณจะเวล4ในนาทีที่1นาที37วินะครับผมประมาณนี้แล้วจากนั้นก็ลงไปเติม carry fight มังกรได้เลยครับผมช็อตนี้นะครับผมเลือกที่จะ skill 2แล้วสไลด์ไป2ที่แล้วปล่อยอนาล็อกหรือว่าปุ่มเดินตีธรรมดา1ครั้งนะครับแล้วโยกไปตามที่แวนไปนะครับเพราะว่าถ้าแวนโยกไปอีกทางนึงเนี่ยเราจะบินวืดนั่นเองถ้าเผื่อถ้าเราบินวืดเนี่ยหนึ่งคือเราต้องหนีจากระยะป้อม damage จากป้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับและ2ก็คือมีล้อเลี้ยวมาปิดเราด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะบินออกทางหลังป้อมมากกว่าหมายถึงหน้าป้อมทางเข้ามานะนั่นแหละผมก็ไม่รู้จะเรียกมันยังไงเหมือนกันนะก็ตามที่เห็นนะ จากนั้นก็โยกมาตีมังกรจากนั้นก็ tag creep กลางนะครับ tag เสร็จปุ๊บจะมีจังหวะให้เราเวทป่าอยู่นิดนึงนะครับซึ่งจังหวะนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเวลาป่าเขาตายนะครับหรือว่าป่าเขาไปเติม offlane เราอยู่เนี่ยคือป่าตรงที่ศัตรูไม่ได้มาตีมันจะว่างเพราะฉะนั้นเวทได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็เลือกที่จะมา tag ป่าฝั่งศัตรูนะครับแล้วจากนั้นก็จะ fight แบบนี้เลยอ่ะคือถ้ามันสวยอ่ะผมก็จะได้ triple kill อย่างนี้ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงบินเลยไปข้างหน้าถึง2ทีไม่กลับมาบินมาหลอดแล้วเพราะว่าหนึ่งคือมาหลอดมันเป็นอมตะอยู่ในช่วงเวลานั้นนะครับอีกอย่างผมก็เลือกที่จะเอาชัวร์มากกว่าคือแบบเก็บแวนอ่ะคือถ้าบินใส่แวนแวนมันตายแน่ๆแต่ถ้าบินใส่มาหลอดมันอาจจะไม่ตายเพราะฉะนั้นเราบินใส่แวนและโชคดีที่ว่ามาหลอดมันเดินมาเข้าระยะ skill ขนนกพอดีมันก็เลยตายไปด้วยนะครับสลอเรียวนี่ตัวแถมเลยและนี่คือ2สิ่งที่ห้ามพลาดของซาต้านะครับเวลาเล่นก็คืออันแรกเนี่ยเราสามารถที่จะมา tag creep กลางได้ตลอดเวลานะครับคือเอาเป็นว่า คุณมาตี creep กลางตลอดอะทุก wave ต้องเป็นของคุณส่วนใหญ่นะเอาตรงๆไม่ต้องทุก wave หรอกแค่ว่าส่วนใหญ่จะต้องเป็นของคุณซะมากกว่าเพราะว่าถ้าเลนกลางพังอะทีมเราจะเล่นยากมากๆเพราะฉะนั้น mage เนี่ยเลนกลางก็ต้องแข็ง offlane เลนต้องแข็ง carry lane ก็ต้องแข็งส่วนป่านี่จะเป็นตัวทำ object กลับไปเสริมเลนในการ fight ซะมากกว่านะครับส่วน roam patch นี้ผมว่าเดินกับ mage เดิน offlane ทำเกมได้เลยนะครับเพราะว่า carry เนี่ยต้องฝึกอยู่คนเดียวให้ได้นะสำหรับ patch นี้นะโอเคแล้วก็พูดถึง creep ที่มันเพิ่มมานะ patch ใหม่นะครับซึ่งก็หลาย patch แล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นนกตรงเลนล่างมังกรตรงเลนบนหรือว่าปูตรงเลนกลางนะครับอันนี้ห้ามพลาดเลยใครอยู่เลนไหนก็ควรที่จะได้สิ่งนั้นนะครับหรือถ้าไม่ได้ก็ควรเรียก mage roam หรือป่ามา gank เพื่อเอาตัวนั้นเลยนะครับคือเนี่ยไอ้ตรงนี้มันเป็นเต่าใช่ไหมผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าเต่าแล้วกันนะเพราะว่าผมเห็นกระดองอะนะตรงกลางนี่ชัดเจนอยู่แล้วว่าปูส่วนเลนบนก็น่าจะเป็นเต่าอีกตัวหนึ่งอ่ะคือ I don't know อ่ะง่ายๆอันที่2นะครับก็คือคุณต้องแยกระหว่างความเท่กับความ for team ให้ได้มากที่สุดคือเมื่อกี้ที่ผมไม่บินเพราะว่ามันจะเสียบินไปเปล่าๆเผื่อถ้ามีคนมาปิดผมจะได้มีบินไว้ใช้อีกรอบนึงผมก็เพียงแค่2-1ใส่แวนเพราะว่ามันขาตายอ่ะคือมันไม่มีอะไรจะหนีแล้วแล้วเรามีโอเมก้าไฮยาเตะก็คือมันกลาง ulti พร้อมลำอ่ะเราจะไปลาดบินใส่มันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะส่วนช็อตนี้นะครับเรามาดักยีนานะครับผมรอให้ยีนาเนี่ยมันพุ่งมาทาง skill ผมก่อนนะครับแล้วก็นี่เป็นจุดบอดของซาต้าหลายๆคนเลยคือชอบบินนอก skill อ่ะคือวาง skill 2กับ skill 1ไว้ก่อนแล้วพุ่งๆไปหาศัตรูอ่ะแน่นอนว่ามันยังอยู่ไกลศัตรูนะครับแล้วพอเราตี skill passive อ่ะติดไปที่ศัตรูนะครับก็มันทำให้เราพุ่งต่อได้อีกรอบนึงนะทีเนี้ยคนก็จะวาง skill ให้โดนศัตรูแล้วค่อยบินนะครับแต่ไอ้ skill ครั้งแรกที่เราวางไปอ่ะไอ้2-1ที่เราวางใส่ลมไปแล้วมันไม่โดนศัตรูคือมันเปลืองเราใช้แค่ skill ใด skill 1ก็ได้แนะนำว่าเป็น skill 2นะครับเพราะว่าถ้าใช้ skill 1อ่ะแล้วเราจะเหลือ skill 2แค่ครั้งเดียวถ้าเรารีบบินนะแต่ถ้าเราไม่รีบบินอ่ะมันจะเหลือ skill 2กับ1เลยถ้าเราวาง2ก่อนอ่ะคือถ้าไม่เห็นภาพก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้อารมณ์เหมือนว่า skill 2พุ่งไปพุ่งไปอีกรอบนึงนะครับแล้วจากนั้นคุณจะเหลือ2กับ1ไว้ให้ใช้เพราะว่า2มันมีถึง2รอบทีเนี้ย2-1รอบเนี้ยคุณต้องปาให้โดนศัตรูแล้ว แต่สูตรเนี้ยมันบางทีมันก็ใช้ไม่ได้หมดนะครับคือศัตรูบางทีมันก็ไม่ตายนะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ trick ของผมเลย2อย่างในการบินซาต้าให้ได้คมที่สุดอ่ะ1ก็คือถ้าระยะ skill 2หรือ1ของเราอ่ะไม่โดนศัตรูอ่ะคืออย่าบินอย่าสไลด์เลย คือผมจะง้างไว้ตลอดอ่ะง้างไว้แบบว่า ง้างไว้เลยอ่ะเดินง้างไว้เลยอ่ะถ้าแบบว่า ศัตรูมันอยู่ในไอระยะวง skill สีฟ้าๆนะแบบยังไม่ปล่อยอ่ะแต่ถ้ามันอยู่อย่างนั้นอ่ะคือเราปล่อย skill แล้วบินได้เลยอันที่2นะครับก็คือตีธรรมดาตลอดการบินนะครับไม่ว่าใช้ skill อะไรพุ่งจากนั้นต้องปล่อยอนาล็อกแล้วตีทันทีไม่งั้น stack บนหัวจะไม่ขึ้นแล้วเราจะบิน5 stack ไม่ได้นะประมาณนี้แหมพูดเยอะไปเลยยังไม่ได้ทันดูการเดินเกมเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณงงกูก็งงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบเกมนี้ไปเดี๋ยวผมอัดจอให้ดูอีกรอบนะครับคือล่าสุดผมเห็นยีนามาอยู่ตรง buff แดงนะครับผมเลยมาดักแต่ว่าเราจะไม่ดักแบบแหลมเกินไปเพราะว่าซาต้าเนี่ยมันเอาตัวรอดค่อนข้างยากนะครับถ้าเราบินไปแล้วหรือว่าเรายังไม่มีบินแบบโดนดักแบบ stun น่ะคือโดน stun ยังไงเราดิ้นไม่หลุดแน่ๆแล้วเพื่อนกูก็ส่งไลน์มาจังเลยแต่ว่าเกมนี้นะครับที่ผมเห็นเป็น flicker เพราะว่าตอนแรกผมเอามากันช็อคมาลอดอ่ะคือมันมี Impact ต่อเกมมากๆนะถ้ามันโดดโดนอ่ะ แต่ว่าผมออกรองเท้ากันซีซีมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันนะครับผมแนะนำให้ออกเป็นรองเท้าจอกเว่ไปเลยเพราะว่าถึงเรากันซีซีไปยังไงแล้วก็โดนอยู่ดีอ่ะง่ายๆคือมันแทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยสักเท่าไหร่นะครับถ้ามันไม่เจอเตียวเซียนอะนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือ spell เนี่ยผมเห็นเป็น flicker ก็จริง แต่ว่า patch นี้เนี่ยมันเน้นไปที่ tank นะครับ offlane อาจจะมีเลือดนิดนึง ป่าก็มีความอึดขึ้นมาแล้วใน patch นี้ carry บางตัวก็ออกของแทงได้นะครับ mage บางตัวก็ออกเป็น Frost Guard อะไรเงี้ยทำให้ flicker เนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นจะเท่าไหร่นะครับผมเลยหยิบเป็น Execute มานะครับในเกมหลังๆ อย่างที่ใน stream ล่าสุดของผมก็เล่นเป็น Execute คือปัจจุบันผมก็ยังเล่นอยู่อะง่ายๆ ถามว่า flicker มันใช้ไม่ได้แล้วหรอ ก็ใช้ได้ครับสำหรับคนที่อยาก act อยากเท่แบบผมนะ แต่ว่าหลังๆก็เล่น Execute มันจะมันกว่า 300%น่ะคือถ้าใครลองเล่น Execute ดูก็จะรู้นะครับว่ามันมันจริงๆอ่ะคุณหยุดไม่อยู่แล้วอ่ะคือตอนแรกไม่ว่าคุณจะมองว่า Execute มันเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์สำหรับซาต้าขนาดไหนอะคือบางเกมผมหยิบ Execute ไปนี่ครับเขาด่าผมว่าเอาระเบิดมาหาพ่อก็ช่างมันเถอะผมก็ตบปากมันไปด้วยระเบิดอยู่ดีเอาเป็นว่าผม MVP แล้วก็ชนะแบบ easy เลยและจังหวะนี้ครับคือเห็นโอเมก้ามัน stun ป้อมได้นะแต่ว่าผมก็เลือกที่จะไม่บินอยู่ดีอะคือผมคิดว่ารอเรียกมันไม่ตายแน่ๆทำให้โอเมก้ามันโกรธผมไปหนึ่งทีซึ่งจริงๆมันก็ตายได้นั่นแหละแต่ว่าผมไม่บินกูเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันอ๋อนึกขึ้นได้นะครับผมจะไปบินเลนบนผมก็เลยเก็บบินไว้นะครับแล้วช็อตนี้เนี่ยผมเห็นว่ามาลอดกับแวนเนี่ยมันยืนแบบ แหลมมากๆอ่ะคือมันเดินเข้าป้อมไม่ทันแล้วอ่ะ ทำให้ผมเลือกที่จะบินแวนกับมาลอดไปนะครับแล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าไม่อยากบินตกถ้าโดน stun เนี่ยคุณให้ปล่อยปุ่มเดินได้เลยอ่ะคือถ้าคุณ stun แล้วยังกดปุ่มเดินอยู่เวลา stun มันหมดเนี่ยคุณก็จะสไลด์ไปตามที่คุณกดปุ่มเดินนะถ้าคุณกดปุ่มเดินไปทางซ้ายมันก็สไลด์ไปทางซ้ายซึ่งโอกาสที่คุณปล่อยช้าเนี่ยมันจะมีสูงมากและพอคุณปล่อยช้าเนี่ยโอกาสที่ซาต้าจะบินวืดแล้วก็ตกมีสูงก็คือเตรียมตัวรับความตายได้เลยถ้างั้นเมื่อเราทำธุระกับศัตรูเสร็จปุ๊บนะครับอย่าลืมมาเคลียร์ creep แล้วก็ตัดตีป้อมด้วยนะครับคือบางทีอ่ะศัตรูมันตายกัน5คนหรือ4คนอ่ะเพื่อนผมมันยังฟาร์มอยู่เลยอ่ะง่ายๆคือใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ซะมากกว่านะครับทำสิ่งที่เวลามีศัตรูอยู่แล้วทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังมีเขาอยู่ก็รีบๆทำอะไรที่อยากทำซะนะก่อนที่มันจะสายไปนะแล้วกูมาเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ยเกมนี้นะครับเป็นเกมไวอีก1นาทีก็จบแล้วนะครับทำให้ผมเลือกที่จะมาดักหลัง dark เพราะว่าเวลาเขาตายเสร็จปุ๊บใช่ไหมมี2สิ่งที่คุณจะทำคือตีป้อมกับเอา dark แล้วถ้าคุณไม่เอา dark อะสิ่งหนึ่งที่คุณทำได้คือดักศัตรูระหว่างมาตี dark เนี่ยทำให้ศัตรูเสียเลือดฟรีๆเลยนะครับ แล้วถ้าผมเลือกที่จะบินเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งคือถ้ามาหลอดตายแวนมันจะซ้อนผมแล้วเพื่อนเราจะมาไม่ทันกับอันที่2คือถ้ามาหลอดไม่ตายก็ชิบหายเอาเลยครับนี่คือความรู้นะครับบนโลกนี้มี 7,102 ภาษา แต่ผมเลือกที่จะพูดไปเรื่อยต่อมาครับเวลาที่ซาต้าจะเอา dark เนี่ยมันก็มีเทคนิคอยู่บ้างนะครับถ้าศัตรูตายเกิน2คนแล้วนะครับหรือคิดว่าศัตรูมาไม่ทันแน่ๆเนี่ยคุณสามารถบิน dark ไปได้เลยแต่ในกรณีนี้นะครับคือตอนที่ศัตรูยังอยู่ครบกันอยู่นะครับแล้วมีมาลอดเนี่ยเดินเข้ามาใกล้แล้วผมก็เลยได้จะบินไปแบบนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะเก็บ kill เกมนี้ไปได้นะครับก็เลยให้เพื่อนเก็บไปแทนนะแต่อย่างน้อยผมก็ได้ kill ลอเรียลมาอยู่นะครับประมาณนี้พยายามเดินให้ safe นะครับซึ่งเทคนิคในการเดิน safe นะครับก็มี2อย่างนะครับถ้าคุณจะเอา safe มากๆแบบตายน้อย kill เยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่า Execute นะคือคุณใช้ flicker นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นในการบินและแน่นอนครับพลังแฝงแข็งทางด้านต้นเกมหรือว่า Mark of Frost นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือ9นาทีแล้วผมยังไม่ได้กดเลยอ่ะเห็นไหมพอศัตรูตาย5แล้วนะครับให้เรากดรีกลับบ้านนะครับแล้วก็ไม่ต้องตีป้อมเลยพูดเล่นจริงๆก็มาตีก็ได้นะครับเผื่อมันจบได้เลยแบบนี้นะเกมนี้เนี่ยเราข้อดีคือมีเอรันดอร์แล้วก็ฮายาเตะเป็น carry 2ตัวนะครับทำให้เราสามารถยืน kite จากระยะไกลได้ดีมากๆนะครับหรือก็คือตอนเอาป้อมมันก็ได้เปรียบอ่ะและนี่คือทั้งหมดสำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ให้ใครไม่มากก็น้อยถ้าใครบอกไม่เป็นความรู้เดี๋ยวกูต่อย ขออนุญาต act เลยนะครับแบบนี้แม่งเอ้ยพูดตรงนั้นต้องมาพากทับนะครับนี่คือเทคนิคการบินที่ผมบอกไว้ว่าไอ้ที่มันเปลืองอ่ะคือมันเปลืองแบบนี้เว้ยคนส่วนใหญ่จะ2-1นะครับแล้วแบบเนี้ยคือบินแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเปลืองอ่ะ2กับ1คุณใช้ไปใส่ลมแล้วมันเสียฟรีอ่ะแล้ว damage หลักของซาต้าอยู่ที่การระเบิด stack อ่ะซึ่งมันจากการที่ skill ชนกันไม่ว่าจะเป็น 2-1 ชนกัน2ชน1 ulti ชน1 ulti ชน2หรือว่า ulti ชนศัตรูและแน่นอนว่าการระเบิด stack ที่แรงสุดของซาต้าคือ 2-1 และตีธรรมดาแบบติด passive วงเหลืองๆนะทำให้ท่าบินของคนทั่วไปประมาณนั้นนะคือมันเปลืองมากนะครับแต่ถ้าคุณเปลี่ยนใช้2ไปก่อนนะครับแล้วพุ่งไป2ที่แล้วก็ใช้ตีธรรมดาบวกกับ 2-1 อีกครั้งนะครับจะทำให้ 2-1 รอบนี้โดนศัตรูชัวร์ๆแล้วมันจะแรงกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดเลยลองไปฝึกดูได้อันนี้คือท่าโปรดของผมเลยนะครับที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าในกรณีจริงๆอ่ะคุณอาจจะมี skill 2แค่ครั้งเดียวทำให้คุณต้องรีบบินนะครับแบบเมื่อกี้เนี่ยคือไม่ได้เร่งความเร็วคลิปเลยนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็แค่ skill 2ไปข้างหน้าพุ่งไป2ทีจากนั้น skill 1กลับมาชน skill 2เพราะว่าผมอยากให้ได้ระเบิด stack อ่ะแล้วก็พุ่งพุ่งพุ่งไปแล้วก็บินซึ่งถามว่าตลอดการทำ combo เมื่อกี้คุณต้องตีธรรมดาด้วยให้ stack บนหัวมันขึ้นแบบนี้นะครับผมเพราะสถานการณ์จริงอ่ะคุณอาจจะมี skill 2ไม่ครบถึง2รอบก็ใช้ combo นี้ได้แต่ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องใช้ skill 1กลับมาชน skill 2ก็ได้เพราะว่าถ้าศัตรูมันเดินไปคนละทิศกับที่ skill 1เราปาไปแล้วเราบินไปหาศัตรูอาจจะบินตกหรือว่าบินได้แค่อีกรอบหนึ่งอ่ะก็คือพุ่งไม่ได้5 stack อ่ะได้แค่4ประมาณนั้นเพราะนั้น skill 1รอบหลังอ่ะเล็งไปที่ศัตรูแล้วบินไปหาดีกว่านะครับจะง่ายกว่านะ trick นี้น่าจะสอนไปแล้วนะครับก็คือ skill อะไรก็ได้พุ่งไปแล้วก็ตีธรรมดาเกาะ creep เกาะป้อมอ่ะคือตีใส่ creep ใส่ป้อมก็ได้นะครับแล้วบินไปหาศัตรูอีกทีนึงเป็น combo ที่เวลาศัตรูเลือดเหลือ 10-20% เนี่ยแล้วบินเข้าไปเผลอๆอย่างเงี้ยแบบศัตรูอยู่ในป้อมแล้วเกาะ creep เกาะป้อมเข้าไปอย่างเงี้ยก็บินได้เช่นกันเพราะซาต้าเนี่ยมันสามารถบินใส่ creep หรือว่าใส่ป้อมได้5 stack เหมือนกันโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีศัตรูเลยนะครับอันต่อมาคือถ้าหลอกว่าเราบินตกแล้วแต่จริงๆยังบินไม่ตกนะครับให้เปิดการตั้งค่าคือแสดงรูปเป้าหมายศัตรูไว้อย่างนี้นะครับคุณจะเห็นว่าทางขวาจอมีรูปหัวซาต้าขึ้นมาฝั่งตรงข้ามมาเห็นไหมแล้วสมมุติว่าศัตรูมันอยู่ไกลเกินระยะบินของเราเนี่ยกดไปที่รูปหัวซาต้าหนึ่งทีอ่ะแล้วมันจะเดินแบบนี้เลยอ่ะปกติเวลากด ulti แล้วกดปุ่มเดินจะเป็นการสไลด์นะครับแต่ว่าถ้าเรากด ulti แล้วปล่อยปุ่มเดินแต่ว่าจิ้มไปที่รูปหัวศัตรูแทนมันจะเป็นการเดินไปก่อนนะครับเดินแบบศัตรูก็นึกว่าเราบินตกแล้วแต่จริงยังไม่ตกนะครับและจากนั้นก็ค่อยปา skill ก่อนพุ่งได้เลยนะครับนี่ครับท่านี้ที่ผมทำใน stream บ่อยๆแล้วคนดูชอบมาทักว่าทำไมเดินระหว่างบินได้เนี่ยก็ตามนี้เลยนะเพราะผมกลัวคลิปว่ามันจะนานเกิน12นาทีเพราะฉะนั้นเรามาดู trick สุดท้ายกันดีกว่าแต่ trick นี้ผมไม่สอนนะครับกักไว้เอาเป็นว่าถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าทำยังไงผมกด skill อะไรก็ได้ครับแล้วก็ ulti แล้วก็พุ่งไป5 stack แบบไม่ต้องกดตีธรรมดานะครับแบบง่ายมากๆเอาเป็นว่าใครที่อยากรู้เรื่องแบบนี้นะครับก็ติดตามได้ในคลิปหน้าอย่างเช่น100เรื่องเกี่ยวกับซาต้าได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้ถึง50ไลค์ก็จะรีบลงให้แต่ว่าถ้าถึง100ไลค์อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมลงให้เลยดีกว่า